ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านเหมือนกันค่ะ วันนี้คุณยาย รอบนี้เป็นรอบโยนนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะปกติราคา900 บาทนะคะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะผ้าตีนแดงเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนี่ค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ราคา700 บาทนะคะโยนพิเศษนะคะ700 บาทนะคะรอบนี้นะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ700 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ ราคารอบผ้าโยนนะคะ700 บาทค่ะคุณยายปิดประตูก่อน เสียงเข้า ค่ะ ค่ะนี่ก็รอบโยนพิเศษนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนผ้าใหม่นะคะ ค่ะ700 บาทนะคะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ
อากาศน่าจะร้อนเสื้อแขนยาวดีก็ หลายวันไหนมันแบบ
ลายไปเบิ่งเอา
โอ้ยกับพี่ดูเบอร์เลยมัน
ค่ะนี่ก็รอบโยนพิเศษนะคะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ700 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ายังไม่ใช้งานค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะ
นี่ก็เงาเปลี่ยนใจ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ700
เขียนใช้
บาทค่ะ ค่ะคุณยายโยนแล้วนะคะแม่บอลรักผ้าไหมมือสองค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะเป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะคุณยายโยนเท่าทุนนะคะ ค่ะส่วนมากคุณยายโยนทุนค่ะ ค่ะนี่ก็700 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700 บาทค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะ ความยาวเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะช้าหมดก่อนนะคะถ้าคุณยายได้นะคะ ถ้า add ไลน์ไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะช้าหมดก่อนนะไม่ทันนะคะผ้าโยนเนี่ยค่ะ700 บาทค่ะ900ไม่ขายขาย700 บาทนะคะขายราคาต้นทุนนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ700 บาทนะคะเนื้อผ้าเป็นผ้าไหมบ้าน ทางพุ่งทางยืนนะคะ700 บาทค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะส่วนมากค่ะลายสวยนะคะตัดเสื้อก็สวยนะคะ ตัดกางเกงก็งามนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะจะทิ้งตัวค่ะมันจะพิ้วค่ะนิ่มค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะในราคา700 บาทนะคะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะปกติราคา900 บาทนะคะอยู่นี้ที่700 บาทเป็น รอบโยนพิเศษค่ะช้าหมดก่อนนะคะ ช้าไม่ทันนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ ทำมาซื้อมาขายไปขึ้นช่อง YouTube ขายนะคะ ค่ะช่องคุณยายเป็นช่อง YouTube นะคะถ้าลูกค้าดูค่ะ ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านดูทางช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าถามคุณยายมาอยู่ค่ะหน้าเพจหน้าไลน์ของคุณยาย ค่ะหน้าเพจของคุณยายไม่ได้ขึ้นเพจนะคะคุณยายไม่ได้ไลฟ์สดค่ะคุณยายเป็นผ้าไหมเป็นช่อง YouTube นะคะ ค่ะโหลดเข้าทางช่อง YouTube ของคุณยายค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะส่วนมากก็ ของแม่บวรลักษณ์ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะสีนี้สีกรมนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีน้ำหนักมากค่ะสีกรมค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นสีกรมนะคะ ค่ะสวยค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเนื้อผ้ามีน้ำหนักมากนะคะ ค่ะเป็นสีกรมค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองรอบโยนพิเศษ700 บาทจ้า ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ700 บาทนะคะ ค่ะเต็ม2 เม็ดนะคะราคาพิเศษมากๆนะคะวันนี้ค่ะ ผ้าไหมมือสอง700 บาทนี่ถือว่าสวยงามมากค่ะ และคุณยายก็ไปหาก็หายากมากนะคะ ค่ะเป็นราคาโยนพิเศษค่ะ700 บาทนะคะช้าหมดก่อนนะคะไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะมีน้ำหนักมากค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนจ้า ค่ะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะใกล้ออกงานบุญแล้วค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปงานบุญนะคะบุญกฐินนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองก็สวยได้นะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะมีแต่พื้นสวยๆค่ะราคา700 บาทเนี่ยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะเป็นราคาพิเศษโยนพิเศษ700 บาทค่ะโยนต้นทุนนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีน้ำหนักมากค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยค่ะงานเลี้ยงก็งามนะคะกุลสตรีไทยต้องใส่ผ้าไหมไทยนะคะ ค่ะผ้าไหมไทยมีแต่คำว่าสวยค่ะผ้าเก่าก็สวยนะคะ ค่ะมันก็กลางเก่ากลางใหม่นะคะไม่เชิงเก่านะคะเป็นผ้ากลางเก่ากลางใหม่ค่ะบางผืนก็ใหม่ก็มีนะคะ ค่ะใส่แค่ 2-3 ครั้งนี่ก็ถือว่ากลางเก่ากลางใหม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองโยนพิเศษแล้วค่ะ700 บาทค่ะ900ไม่ขายขาย700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ในราคา700 บาทนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ช้าหมดก่อนนะคะแอดไลน์เข้าหาคุณยายทักมาได้นะคะ ค่ะคุณยายส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณยายปรับแสงสีไม่เป็นค่ะรู้แต่ ยกขึ้นมาแล้วก็ลุยงานอย่างเดียวเลยค่ะจบเรื่องค่ะม้วนเดียวจบเลยค่ะ ค่ะ700 บาทนะคะ900ไม่ขายขาย700 บาทค่ะช้าหมดแล้วค่ะ ช้าหมดนะคะไม่ทันเพื่อนนะคะมีแต่ลายสวยๆงามๆจ้า ผ้า700 บาทนะคะงามมากค่ะงามเหลือจะบรรยายนะคะ ค่ะงามมากสวยงามมากค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะไปฝากญาติพี่น้องก็สวยนะคะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะคะเพราะว่า ผ้ารุ่นนี้อยู่ยังไม่เก่านะคะ เป็นผ้ารุ่นคัดเกรดเกรด A อยู่ด้วยค่ะราคา700 บาทนะคะเป็นรอบโยนค่ะ ค่ะช้าหมดก่อนนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ช้าหมดก่อนช้าไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะ700 บาทนะคะนี่ค่ะสวยน้ำไหลพื้นนี้สวยงามมากค่ะสีม่วงคุณยายใส่ คุณยายใส่เองแต่พื้นนี้ค่ะ ค่ะสีม่วงนี้ค่ะสวยค่ะคุณยายต้องใส่เองค่ะพื้นนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ700 บาทค่ะช้าหมดก่อนนะคะช้าไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะเป็นผ้ารอบโยนพิเศษแล้วค่ะรอบโยนแล้วค่ะช้านะคะ อย่าช้าค่ะอย่าช้าเร็วๆนะคะหูเร็วตาเร็วค่ะ 700 บาทนะคะ900ไม่ขายขาย700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ต่อเลยค่ะคุณยายต่อเลยนะคะ ค่ะต่อคลิปเลยค่ะคลิปยาวนะคะ ค่ะ อันนี้600 บาทนะคะ หมายเลขหนึ่งนี่ค่ะ600 บาทนะคะเป็น600 บาทค่ะอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะรอบโยนนี่ค่ะ600 บาทช้าหมดก่อนนะคะ600 บาทค่ะ เขียวมิ้นท์นะคะสวยทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นราคา600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะ600 บาทนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็600 บาทค่ะอย่าช้านะคะช้าหมดก่อนค่ะ มีแต่ผืนสวยๆงามๆค่ะรอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ800ไม่ขายขาย600 บาทเท่าทุนค่ะ ค่ะคุณยายโยนทุนแล้วนะคะ ค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะราคาโยนพิเศษนะคะ600 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมใส่นะคะ600 บาทเอว34ค่ะ
แม่เข้าก็เข้ามัน เอาเบอร์พ่อใหญ่มวนมาไว้ไงแป๊บนึง อีหลายผืนบ่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
อ่าได้ก็ได้
ได้อีกกี่ผืน
นี่หาที่หยุดพักบอกก่อนได้เลยบ่เป็นอย่างเรื่องปกติ
ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทค่ะช้าหมดก่อนนะคะอย่าช้านะคะรีบนะคะ ค่ะผ้าสวยผ้างามในราคา600 บาทค่ะ เป็นผ้ารอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะผ้า600 บาทนี่งามมากค่ะสวยมากค่ะ ในราคาโยนพิเศษ600 บาทนะคะช้าอย่าช้านะคะ ช้าไม่ทันเพื่อนค่ะเร็วๆนะคะ ค่ะ600 บาทค่ะมีแต่ผืนสวยๆงามๆนะคะเป็นผ้าโยนค่ะรอบโยนนะคะ นี่สีม่วงมังคุดค่ะสวยงามมากค่ะ ในราคา600 บาทนะคะรอบโยนไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้ารอบโยนพิเศษค่ะ มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะของถูกนะคะของดีราคาถูกค่ะ ค่ะคุณยายโยนแล้วค่ะคุณยายใส่คนเดียวไม่หมดนะคะคุณยายโยนออกแล้วค่ะ ราคา600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ600 บาทค่ะ ค่ะสีบานเย็นสวยต้นสนสวยงามมากค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะเป็นรอบโยนพิเศษอย่าช้านะคะช้าไม่ทันเพื่อนนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ600 บาทแล้วค่ะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะคุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ เป็นราคา600 บาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะอย่าช้านะคะนี่ค่ะสีม่วงค่ะนี่ก็ม่วงนะคะสวยค่ะผืนนี้ผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นราคา600 บาทค่ะเอาไปตัดเป็นกระโปรงรูดก็สวยก็งามนะคะตัดเป็นกางเกงก็โดดเด่นค่ะในราคารอบโยนพิเศษ600 บาทค่ะ อย่าช้านะคะช้าหมดก่อนค่ะ ค่ะหูไวตาไวได้ของสวยงามนะคะ ค่ะ600 บาทค่ะเป็นราคายอดโรน <laughs> รอบโยนพิเศษค่ะลิ้นพันค่ะ ค่ะสวยทุกผืนค่ะน้ำขึ้นมาแล้วค่ะจะถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะไม่เอาไว้แล้วค่ะมันจะเปียกน้ำค่ะโยนออกไปเลยค่ะ ค่ะผ้าไหมของคุณยายเดี๋ยวเปียกน้ำนะคะเก็บหนีน้ำไม่ทันค่ะคุณยายโยนค่ะ โยนออกรีบหมดนะคะ กลัวเจ็บผ้าหนีน้ำไม่ทันค่ะ ค่ะ600 บาทนะคะรอบโยนพิเศษเขียวมิ้นสวยค่ะลายประตูวังค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนค่ะผ้า600 บาทสวยงามมากค่ะเป็นราคาโยนพิเศษไม่มีตำหนินะคะ ค่ะอย่าช้านะคะช้าหมดก่อนค่ะ600 บาทนะคะถ้าคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ ติดตามคุณยายและให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะมีแต่คำว่ารวยรวยทุกท่านค่ะ